เดี๋ยวไปดูบรรยากาศในงานแข่งว่าวเสียงดังว่าวควายที่หาดใหญ่นะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปเจอกันที่งานเลยนะครับ Let's go
แล้วหญิง
ตอนนี้นะครับตอนนี้เราก็เข้ามาบริเวณ ซอยที่จะไปสนามแข่งว่าวบางหักแล้วนะครับ นี่ปามา4คนนะครับวันนี้ ว่าวที่ตั้งอยู่ตรงนี้ สวยๆตอนนี้วัวบุกงานว่าวแล้ว นะกรรมการก็เตรียมพร้อมแล้วนะครับ พร้อมหรือยังพร้อมหรือยังพร้อมแล้วไหมพร้อมแล้วไหมเอ้า ขึ้นไปแล้วนะครับยามเย็นนะก็มีประชาชนพี่น้อง ชาวหาดใหญ่นะก็มาเล่น กับเพื่อนๆนะ ของเราก็สวยเหมือนกันนะ ตอนนี้เราลงจากรถแล้วนะครับโน่นฝั่งโน้นนะครับก็จะเป็นสนามเอ้ยอย่าเดินไปฝั่งนี้ไปฝั่งนี้ไป ไปครับเดี๋ยวไปดูเราไปดูการแข่งว่าวกันนะครับเดี๋ยวผมต้องล็อกรถก่อน นี่ปามา4คนนะครับวันนี้
ไม่มีบอกค่ายเลย
นะก็ไม่กล้านี่
ก็ไม่ใช่
นะครับตอนนี้เราก็เข้ามาสู่บริเวณ สนามแข่งว่าวนะตอนนี้ก็ประมาณ4 โมงเย็นแล้วล่ะนี่ก็ ปีนี้ก็น่าจะไม่ใหญ่นะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในกันเลยไปเข้าไปเลยไป นี่เขากำลังรอปล่อยอยู่นะครับตอนนี้ นี่ โน่ว่าวที่ขึ้นอยู่ตัวเดียวก็จะเป็นว่าวนกยูงแล้วก็ว่าวนกนะ นี่นะครับบรรยากาศงานแข่งว่าวของปีนี้ นะ เดี๋ยวน้องไปหาที่ร่มก่อนเดี๋ยวเดิน เดินไล่ว่าวไปหาเตร่มก่อน โน่นที่เห็นไกลๆอยู่ตรงนี้โน้นนะครับ กำลังปล่อยว่าววันนี้รอบชิงชนะเลิศ นี่ว่าวที่ตั้งอยู่ตรงนี้ โอ้สวยๆเล่ว่าวมั้งเดินเล่มั้ง
ได้
กรรมการก็เตรียมพร้อมแล้วนะครับ พร้อมหรือยังพร้อมหรือยังพร้อมแล้วไหมพร้อมแล้วไหมเอ้า ขึ้นไปแล้วนะครับ โอ้เป็นภาพที่สวยมากนะครับ โอ้ตอนนี้หนึ่งไอ้เหลืองไอ้ขาวไอ้ดำไอ้ขาวและไอ้เขียวนะครับตอนนี้5ตัวกำลังขึ้นอยู่นะครับ มาลุ้นกันนะครับว่าตัวไหนจะ ได้นะครับ น่าจะเป็นคู่ชิงชนะเลิศหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ ระหว่างไอ้ขาวกับไอ้ดำนี้นะครับ นี่ก็เป็นคู่ชิงนะครับ ระหว่างไอ้ดำกับไอ้ขาวนะครับ การทรายเนี่ยก็โอเคนะครับ ตอนนี้กรรมการและก็เซียนว่าวกำลังปรึกษาหารือกันนะครับ กำลังตัดสินกันอยู่นะครับ เอาว่าวลงนะครับ เดี๋ยวมาดูผลกันนะครับ ว่าไอ้ขาวหรือไอ้ดำจะได้ แชมป์ไปครองนะครับ ขึ้นดีทั้งคู่นะครับ เสียงดังทั้งคู่เหมือนกัน โอเคนะครับ นะครับ ระหว่างที่มาดูงานแข่งว่าวควายนะ ก็เห็นพี่เขาเล่นว่าวนกยูงอยู่นะสีแดงนู่นไกลๆนะสวยมากนะ ลมไม่ค่อยมีเท่าไหร่แต่พอเล่นได้นะครับช่วงเมษาเนี่ยปกติก็ ใกล้จะหมดฤดูกาลแล้วที่หาดใหญ่เนี่ยก็น่าจะเป็นสนามสุดท้ายนะ จากสตูลเราตะเวนมาเกือบทุกสนามแล้วของภาคใต้เนี่ยก็มาที่สนามนี้ก็สนามที่บางหักที่หาดใหญ่นะตอนนี้เราก็พาว่าวของเรานะเป็นว่าวนกสนุอีสานมาเล่นด้วย รอจังหวะเขา แข่งนะแข่ง นี้ก่อนเดี๋ยวก็จะมา วางว่าวกัน ตอนนี้วัวบุกงานว่าวแล้ว นะ <laughs> สนามแข่งว่าววัวเต็มแล้วตอนนี้ นี่นะครับมาดูรอบรองชนะเลิศตอนนี้กำลังแข่งไป4ตัวนะครับ ก็บรรยากาศการแข่งว่าวนะทุกๆที่ก็ลักษณะคล้ายๆกันนะ ก็จะมีกรรมการและก็กองเชียร์ คนที่ชอบ คนที่ส่งว่าวแข่งขันนะก็ให้เสียงเชียร์กันสนุกสนานนะก็เป็น ประเพณีนะการแข่งว่าวแบบ บ้านๆนะครับ ก็บรรยากาศยามเย็นแล้วตอนนี้ 5:30 แล้วนะครับแต่ว่าลมหาดใหญ่นะ หลายคนก็บอกว่าลมว่าวก็หมดแล้วหมดหรือยังลมว่าวยังไม่หมดนะ วันนี้ไม่รู้จะเจอ FC หรือเปล่าวันนี้ โอเคเดี๋ยวเรามาลองว่าวของเรากันเลยแล้วกัน
อุ้ย เล่นเหมือนกันนู้นด้วย
ไปเยียกไปเลย
โอ้ตรงนี้
เอาท่านพี่ เอาไหมเอาไหม ไปชุดนู้นเลยไป ชุดนู้นเลย เอาตอนนี้ ปันของออกมาเดี๋ยว อ๋อควันแล้วควันแล้ว
นี่มาใช่ไหม ว่าบางนี่มาใช่ไหม เฮ้ยคุณขึ้นตอนสุดท้าย
นะครับหลังจากที่ ทำมาสักพักหนึ่งตอนนี้ว่าวก็ขึ้นไปแล้วนะครับนน
ไม่พอแล้ว
โอ้ก็ไปขึ้นรอกับเพื่อนๆนะ ของเราก็สวยเหมือนกันนะสีสันสวยงามตอนนี้ สนามฝั่งโน้นก็ยังมีแข่งว่าวควายกันอยู่นะรอบชิงชนะเลิศวันนี้เอาให้ถึงที่สุดเอาแชมป์กลับบ้านกัน นะก็พาน้องมาเล่นวันนี้ก็ถือศีลอดกันทั้งสองคน
แล้วก็ บัวไปแข่งก็คล้ายไหม
คล้ายๆกันตัวเป็นปั้น
ไปเลยก่อนก้องโกเลย
นี่พาน้องมานะ
ก่อนก้องโกแล้วเร็ว
ให้แจกไปเลย เดี๋ยวตอนนี้เวลา 5:43 เดี๋ยวเราเล่นอีกสักพักหนึ่งเราก็ต้องกลับไปแล้วนะเดี๋ยวไปเปิดปซนะ โอ้มีการโชว์แอกสนุยสารด้วยตรงนี้ เอาดังๆเลย
ไปเลย ดิ ไปเลย
เอาเงียบซะแล้ว
มาทำไม
โอเคนะครับนี่คือว่าวสวยนะก็เป็นฝีมือของ คนบ้านเรานะก็ทำว่าวสวยงามฝั่งโน้นก็รอก็ให้สัญญาณ แข่งขันว่าวนะ ก็สำหรับปีนี้นะครับปีนี้ การแข่งว่าวที่บางหักหาดใหญ่ก็ จัดกันไม่ใหญ่โตเหมือนปีก่อนนะครับแต่ว่ามีคนยังแข่งนะ หลายคนก็เข้าใจว่าลมหมดนะเพราะหลายพื้นที่ลมหมดแล้วนะแต่ว่า เราก็ยังเล่นได้นะหาดใหญ่ลมยังมีอยู่ น้องหิวข้าวหรือยังน้องอยากกลับบ้านหรือยัง บรรยากาศยามเย็นนะก็มีประชาชนพี่น้อง ชาวหาดใหญ่นะก็มาเล่น มาเดินมาออกกำลังกายนะส่วนด้านหลังผมตรงนู้นนะก็แข่งเป็นรอบน่าจะรอบชิง หรือเปล่านะรอบชิงหรือเปล่า ไหนว่าวเราอ่ะว่าวเราอยู่นู่นแล้วสองคนนี้มันหนุกแล้วนะ โอเค ก็สบายๆนะครับในช่อง t&d ฟาร์ม
ได้คนจักมังได้คนจักมัง
รางวัลที่1ปีนี้ได้แก่ทีมสุดสาครนะครับนี่ก็มาดูบรรยากาศ เย็นๆนะครับตอนนี้ก็มอบรางวัลให้กับทีมที่ได้ชนะเลิศนะครับเดี๋ยวไปดูใกล้ๆกันเลยนะครับ เมื่อกี้รอบชิงไม่ทันได้ดูนะครับ นี่บรรยากาศยามเย็นนะเขาก็ยังแข่งว่าวกันอยู่ แต่ก็นี้ก็โชว์ว่าวนะ ว่าวเยอะแยะมากมายฝั่งโน้นนะก็มีเงินรางวัลกันนะก็ ยินดีกับผู้ชนะเลิศด้วยนะ คนที่ชนะเลิศก็ยินดีด้วย ผู้แพ้ก็ปีหน้าก็แข่งกันใหม่นะทีมสุดสาคร ปีหน้าต้อง นี่นะครับทีมของเขาไอ้เหลือง ตัวสีขาวเหลืองนะสวยๆนะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปด้วยบรรยากาศนะดูว่าวของเด็กๆเนี่ย
โอเคนะครับ
นี่นะครับ ก็ว่าวที่เขาแข่งกันนะก็น่าจะปิดฤดูกาลแล้วนะครับในปีนี้โอเคนะครับก็ลาทุกคนไปด้วยภาพ
โอเค
นี้นะครับก็มี คุณพี่คุณป้านะครับใจดีซื้อว่าวให้น้องตอริกด้วยนะครับนี่ก็คือ ว่าวนกนะไม่ใส่แอกนะตัวละ200เนี่ย เมื่อกี้แกก็ให้นะครับก็ถ้าหากว่าดูอยู่นะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับ ขอขอบคุณมากนะครับสำหรับคุณป้าใจดีนะครับที่ให้น้อง ว่าวในวันนี้นะครับก็ทราบว่าเป็นภรรยาของกรรมการการแข่งขันที่นี่นะครับ ก็โอเคนะครับลาไปด้วยบรรยากาศนี้นะครับสวัสดีครับเจอกันใหม่ กีฬาว่าวบางหักปีหน้านะครับ ไป นะครับก็หลังจากที่เล่นว่าวกันมาสักพักหนึ่งนะ นี่เราก็มาละศีลอดกันนะตอนนี้ก็สั่งของกันมาแล้วแต่ยังไม่มาที โอ้มาแล้วเนี่ยกินกลางๆเลย เป็นฝ่ายราดซอสราดชีสนะเดี๋ยวเราขึ้นไปละหมาดกันแล้วก็ กินอาหารกันนะครับก็